โอเคเรามาสรุปสั้นๆกันตรงนี้อีกทีหนึ่งสมมติต้องการ skin ของวูคองใช่ไหมต้องใช้ทั้งหมด 2,100 คูปอง ต้องการ skin ของรอเรียหรือว่า skin ของไอริต้องใช้ทั้งหมด 1,000 คูปองประมาณนะครับ ต่อไปต้องการ skin ของเลสเตอร์ต้องใช้ทั้งหมด 600 คูปองนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับเพจเตงโกที่ช็อปนะครับ 1,199 บาทได้ไป 1,535 คูปองสนใจทักเพจเทงโกที่ช็อปได้เลยนะครับ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนโกที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
โอเคครับทุกคนมาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติต้องการ skin ของวูคองเนี่ยต้องใช้หมดกี่คูปองนี้ TMC มีคำตอบนะครับโอเค ไปกันที่กิจกรรมอะไรเอ่ยกันเลยนะครับว่าเราจะได้ดูว่าอัตราการออกของมันคือเท่าไหร่นะครับอัตราการออกของมันคือ 99.17% สำหรับกระบองวิเศษนะครับจำนวนกระบองวิเศษที่เราต้องใช้นะครับจะอยู่ที่ skin ลิงคือ 70 แล้วก็ skin รอเรียลคือ 35 แล้วก็ skin อเลสเตอร์ skin อื่นๆเนี่ยก็คือ 20 นั่นเองนะโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสำหรับใครที่ต้องการ skin ของวูคองนะครับต้องสุ่มทั้งหมด 70 ครั้งหรือว่า 2,100 คูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ของไอริต้องสุ่มทั้งหมด 35 ครั้งนะครับหรือว่าประมาณ 1,000 คูปองนะครับแล้วก็ต้องการ skin ของอเลสเตอร์เนี่ยต้องสุ่มทั้งหมด 20 ครั้งนะครับหรือว่า 600 คูปองนั่นเองนะจะถามว่าพี่ครับพี่มีวิธีการคิดคำนวณยังไงนะครับก็อัตราออกของมันก็คือ 99 ตีวงกลมก็คือ 100 นะครับอยากได้ skin ลิงก็คือต้องสุ่มทั้งหมด 70 ครั้งนะครับสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยตีไปคูปองก็คือ 30 คูปองนะ9 30คูณกับ 70 จะได้กับ 2,100 คูปองนั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปสั้นๆกันตรงนี้อีกทีหนึ่งสมมติต้องการ skin ของวูคองใช่ไหมต้องใช้ทั้งหมด 2,100 คูปอง ต้องการ skin ของรอเรียหรือว่า skin ของไอริต้องใช้ทั้งหมด 1,000 คูปองประมาณนะครับต่อไปต้องการ skin ของเลสเตอร์ต้องใช้ทั้งหมด 600 คูปองนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับเพจเตงโกที่ช็อปนะครับ 1,199 บาทได้ไป 1,535 คูปองสนใจทักเพจเทงโกที่ช็อปได้เลยนะครับ ตามนี้ทุกคนสำหรับวันนี้นะถ้าถามว่าแพงไปไหม ราคาเปิดตัวอยู่แค่เพียง 899 คูปองเท่านั้นเนาะ แต่ว่าตอนราคาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับ ก็คือถ้าให้แนะนำนะ อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ GM กำลังสั่งสอนเราอยู่นะครับว่าให้รีบซื้อ skin ที่เพิ่งเปิดเข้ามาขายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อมันจะราคาแพงนะครับ เราต้องรอ cycle ที่ GM กลับมาลดราคาเท่าราคาเดิมมันก่อนนะครับ หรือว่ามันอาจจะไม่กลับมาลดราคาแล้วนี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าต้องรอไปก่อนสำหรับใครที่อยากจะประหยัดนะสำหรับใครที่อยากจะใส่ก็ใส่ได้เลยทุกคน 2,100 คูปองแต่ราคาเปิดตัวแค่เพียง899คูปองเท่านั้นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเจอกันนะผมบ๊ายบาย